Hello สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Love the Series ค่ะ เป็นซีรีส์ที่เปิ้ลจะเอาไพ่แต่ละสำรับนะวนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ซ้ำกันเนาะ แต่ละคลิปนะ เอามาทำคำแนะนำให้กับคุณว่าอยากจะแนะนำความรักอะไรกับคุณบ้าง เพราะเปิ้ลก็จากการที่เราเป็นนักพยากรณ์เราเชื่อว่าไพ่แต่สำรับเนี่ยเขามี character ส่วนตัวเขามีคำแนะนำที่หลากหลายไม่เหมือนกัน เราก็จะดึงพลังงานของแต่ละสำรับค่ะมาให้คำแนะนำกับคุณ ในทั้งสามสถานะนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนมีคู่แล้วก็ได้ ก็เลือกดูตาม part ของคุณก็ได้ หรือจะฟังทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกัน วันนี้ถึงคิวของไพ่สุขีค่ะ เป็นไพ่ที่เป็น rare item นะเปิ้ลคิดว่าหลายๆคนอยากได้ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีในครอบครองหรือว่า อ่ายังไงก็ตามเนอะเปิ้ลก็ขออนุญาตละกันว่าคิดว่าน่าหลายๆคนน่าจะชอบไพ่สำรับนี้ก็เลยเอามาเป็นแนวทางมาดูดวงให้ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ถือว่ามาดูคลิปนี้แทนก็แล้วกัน เปิ้ลก็จะเป็นคนทำหน้าที่เนอะในการที่จะมาดูดวงโดยใช้ไพ่สำรับนี้ให้นะไพ่สุขีคือไพ่สำรับนี้ค่ะ คือค่อนข้างจะแบบว่าหายากคือนักวาดคนนี้เปิ้ลน่ะมีไพ่ทั้งสุขใจเนาะแล้วไพ่ญาณโลกสมบูรณ์ซึ่งเคยทำแล้วนะใครที่อยากจะดูคำแนะนำความรักจากสองสำรับนั้นก็ไปดูได้เปิ้ลทำทั้งหมดมาเจ็ด อี พี แล้วนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่แปด โดยใช้ไพ่ไปแล้วเจ็ดสำรับ เพราะฉะนั้น ใครลองไปดูได้ค่ะ ลองไปย้อนดูเนาะว่าเราชอบสำรับไหนก็ไปฟังพลังงานจากสำรับนั้นได้ คือ อ่าคลิปนะคะมันเป็นแบบ timeless เนาะเพราะฉะนั้นหน้าพลังงานที่คุณดูอ่ะมันคือคำแนะนำนะตอนนั้น คุณคิดว่าคุณมีจริตตรงกับสำรับไหนหรือคุณอยากจะฟังคำแนะนำจากสำรับไหนคุณสามารถเข้าไปดูได้เลยเนาะ คลิปนี้มันจะทำทุกเดือนค่ะ เป็นการทำแบบสลับไพ่ไปเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยความว่าเราก็มีไพ่เยอะใช่ไหมเราก็จะเอาแต่ละสำรับมาทำคำแนะนำให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะไม่ซ้ำเนาะไปเรื่อยๆเลยอะไรอย่างงี้เนาะและคลิปนี้เป็น monthly video ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะได้คำแนะนำนิดนึงด้วยความว่าเป็นปีใหม่แล้วเนาะเปิ้ลก็อยากจะดู feedback ค่ะว่าทุกคนยังชอบไหมเปิ้ลทำมาเนี่ย อี พี ที่แปดแล้วถูกไหมคือแปดคลิป ทุกคนยังชอบหรือเปล่าหรือว่าอยากจะให้เปิ้ลปรับเปลี่ยนคือถ้าเกิดว่ามีคนมาดูเยอะหรือว่าคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะคอมเมนต์บอกเปิ้ลนิดนึงให้เปิ้ลรับทราบ feedback เนาะแล้วเปิ้ลจะได้ทำต่อแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเรารู้สึกว่าเราทำมาบ่อยมานานละแล้วก็คอนเทนต์มันอาจจะซ้ำๆเดิมๆแล้วทุกคนก็เริ่มเบื่ออะไรเงี้ยเปิ้ลก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนคอนเทนต์เดือนหน้าก็อาจจะไม่ได้มีคลิป Love the Series แล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบไปทำอย่างอื่นก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบนะคะนิดนึงคอมเมนต์บอกเปิ้ลแล้วก็กดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ยให้เปิ้ลรู้นิดนึงเนาะว่ามีคนดูเยอะมันจะได้ทำต่อสำหรับเดือนถัดไปนะวันนี้เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะเรามาใช้ไพ่สุขีแนะนำความรักให้คุณทำยังไงให้คุณมีความรักแบบมีความสุขแบบไพ่สุขีเนาะคือเอ่อมีความสุขกับตัวเองอ่ะสมมติเป็นคนโสดก่อนก็คือเราก็จะต้องดูว่า ทำยังไงให้เรามีความรักที่สมหวังสักทีทำยังไงให้เราเจอคนที่ใช่ทำยังไงให้เราอยู่ได้อ่ะถ้าเกิดว่าเรายังโสดอยู่ทำยังไงให้เรามีความสุขแบบโสดๆก็ได้เพื่อรอคนที่ใช่เข้ามาอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นตรงหน้าค่ะมันเปิดไพ่สำหรับคนโสดไว้ก่อนแล้วเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเนาะอันแรกค่ะแถวบนเนี่ยคือสถานการณ์ความรักของคุณที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ค่ะข้างบนนะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะสำหรับสัมผัสพิเศษนะคะ แบ่งปันค่ะฝังใจนะสังคมต้องการแล้วก็เทวดาแล้วก็ปะทะที่ใต้สำรับ เปิ้ลคิดว่าคนโสดนะคุณมีความขัดแย้งในใจสูงไพ่ปะทะเนี่ยมันเป็นความแบบชนกันใช่ไหม แปลว่าคุณอาจจะทะเลาะกับตัวเองก็ได้ค่ะทะเลาะกันในหัวก็ได้ว่าเฮ้ยจริงๆก็อยากมีนะแต่ก็กลัวอะไรเงี้ยคือแบบว่าเออก็รู้แหละว่าการมีมันก็ดีสังคมต้องการคืออาจจะหมายถึงว่าใครๆก็รู้สึกว่าการมีคู่มันดีอยู่แล้วแล้วเราก็ชอบแล้วเราก็อาจจะชอบคนที่แบบว่าเป็นที่ต้องการของคนอื่นก็ได้นะเทวดาคือคุณอาจจะชอบคนที่แบบหน้าตาดีดูดีมีเสน่ห์สเปคสเปคของคุณมันก็อาจจะแบบว่าเป็นที่ต้องการของสังคมถูกป่ะมันก็อาจจะหายากนิดนึงเพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าเออมันหาไม่ได้สักทีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณไปชอบใครที่เขาดูมีแบบมีคนเข้าหาเยอะคุณก็อาจจะไม่โอเคเพราะว่าคุณไม่ชอบแบ่งปันกับใครแบบนี้เนาะแล้วคุณก็เป็นคนแบบมีเซนส์ด้วยนะคนที่มาดูเนี่ยเปิ้ลก็เชื่อว่าคุณอะมีเซนส์ตรงที่ว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคนคนนั้นน่ะแบบ มีคนอื่นเยอะๆคุณก็จะรู้หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาแบ่งไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้เพราะฉะนั้นคุณก็จะกลัวค่ะหลายๆคนก็เลยมีความขัดแย้งในใจค่ะว่าอยากจะมีแฟนนะแต่คนที่เราชอบก็ดันเป็นคนที่แบบว่าเป็นที่ต้องการของสังคมแล้วเราก็เหมือนแบบไม่อยากจะแบบ คือไม่อยากจะแบบเป็นตัวเลือกอะไรแบบนี้แล้วเราก็เลยกลัวบางคนก็คือแบบไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไปเป็นแบบคนคุยด้วยซ้ำนะเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะต้องแบบไปแชร์คนอื่นหรือว่าเขาไม่ได้รักเราคนเดียวหรือกลัวเจ็บอะไรแบบนี้แล้วเราก็มักจะเหมือนแบบมีเซนส์ไงอย่างที่มันบอกคือแบบรู้ว่าเอ้ยเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเราก็เลยเลือกที่จะไม่คุยเลยแบบนี้ก็ได้นะหรือหลายๆคนก็มีความฝังใจค่ะฝังใจในที่นี้คือคุณอาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกับคู่มาเลิกรากันมาแล้วมันเป็นความรักที่ฝังใจของคุณนะว่าแบบยังจมอยู่กับเรื่องราวในอดีตนะคือบางทีมันไม่ได้จมว่าคุณอยากให้รอคนเก่ากลับมานะแต่ว่ามันหมายความว่าคุณกลัวค่ะว่าความรักถ้าจะมีใหม่แล้วมันจะเป็นแบบเดิมอีกจะต้องเจอคนที่เจ้าชู้อีกเจอคนที่คุยกับคนอื่นอีกหรือว่าแบบฉันแบบว่าแบบเป็นคนขี้หึงอะไรเงี้ยฉันไม่สามารถที่จะแบบว่าทนทานความแบบความรักอะไรอย่างนี้ได้เนอะเพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบว่ากลัวหลอนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณเคยผ่านความรักมาคุณก็กลัวความเจ็บปวดไม่เคยมีคุณก็อาจจะฟังเรื่องจากคนอื่นก็ได้นะชีวิตของคนอื่นรอบตัวหรือว่ากลัวว่ามันจะเกิดขึ้นทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้นก็ได้แบบนี้นะอันนี้สถานการณ์ความรักของคุณเปิ้ลไม่ได้มองว่าคุณอ่ะเหมือนแบบงานเยอะงานยุ่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หรอกนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราอะรู้สึกว่าเรามีสเปคของเราเราก็ทะเลาะกับตัวเองหลักๆเลยนะคือคุณทะเลาะกับตัวเองว่าคุณอยากมีหรือไม่อยากมีกันแน่คุณอาจจะต้องไปอยู่กับตัวเองก่อนว่าจริงๆฉันอยากมีหรือไม่อยากมีบางคนนะก็บอกว่าอยากมีค่ะแต่อยากมีในแบบที่เราต้องการคือคุณก็จะคาดหวังแบบ สุดโต่งในแบบที่คุณต้องการอะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะหาไม่ได้ตอนนี้ อย่างเช่นว่า ถ้าคุณชอบคนหน้าตาดีมากๆ มันก็พูดยากกับการที่ ถ้าคุณเป็นคนขี้หึงนึกออกมา คือชอบคนหน้าตาดีแต่ขี้หึงมันก็จะทำให้ความรักมีปัญหา มันก็ต้องกลายเป็นว่า ถ้าคุณเป็นคนขี้หึง คุณอาจจะต้องเลือกคนที่นิสัยดี แต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่ดีมาก เพื่อคุณจะได้ไม่หึง หรือว่าถ้าคุณชอบคนหน้าตาดีมาก คุณก็อาจจะต้องลดความขี้หึง แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนเป็นคนใจกว้าง เปิดใจว่า เอ้ย คือถ้าเกิดมันต้องไว้วางใจนึกออกมา ไม่ใช่แปลว่าให้คุณไปเหมือนเปิดใจให้เขาไปแชร์คนอื่นได้นะ หรือเขาคุยกับคนอื่นได้ แต่ว่าเหมือนเราต้องทำใจกว้างว่า ถ้าเพิ่งเรา ถ้าเราเพิ่งเริ่มคุยกับใคร เขาก็ยังอาจจะมีสิทธิ์คุยกับคนอื่น และถ้าเราดีพอเขาก็ต้องเลือกเรา อะไรเงี้ย หรือว่าในชีวิตคนเรามันก็จำเป็นต้องคุยกับคนอื่นด้วยเนอะ ถ้าเกิดเราไว้วางใจเขามากพอ ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะไปแบบกุ๊กกิ๊กกับคนอื่นอะไรเงี้ย เขาก็ต้องซื่อสัตย์กับเราคนเดียวอะไรแบบเนี้ย คือมันจะต้อง balance ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเหมือนแบบสุดโต่งทุกเรื่อง คือขี้หึงก็ขี้หึง แบ่งปันแบบเขาเรียกนะ ก็แบบห้ามไปยุ่งกับคนอื่น หน้าตาก็ต้องดีอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้การหาคู่ของคุณมันยากนิดนึงเนอะ จากไพ่ที่มันรู้สึกนะว่าเป็นสไตล์ประมาณนี้เนอะ เพราะฉะนั้นเรามาดูคำแนะนำจากไพ่สุขีค่ะ ว่าเขาอยากจะบอกว่าทำยังไงคุณถึงจะมีความรักที่มีความสุข ทำยังไงคุณถึงจะมีคนดีๆเข้ามา ทำยังไงคุณถึงจะมีรักที่สมหวัง หรือว่าถ้าตอนนี้คุณไม่มีคุณจะทำยังไงให้คุณมีความสุข ใต้สำรับขึ้นว่าพรหมลิขิตเลยนะ ไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ของพรหมลิขิตนำพาเห็นปะ คุณจะได้เจอคู่ ด้วยพรหมลิขิตนะ แปลว่าคุณไม่ต้องพยายามอะไรนะ คุณอยู่เฉยๆของคุณ แต่ว่าคุณอาจจะต้อง เขาเลยนะ คือคุณไม่ต้องไปพยายามหา แต่คุณอาจจะต้องเหมือนทำความเข้าใจตัวเองก่อน เพราะว่าตอนนี้คุณสับสนอยู่ ทำความเข้าใจว่าคุณอยากมีหรือไม่อยากมีกันแน่ สเปคของคุณเป็นยังไง เหมือนทำให้ภาพความต้องการของคุณมันชัดอะ ตอนนี้มันเหมือนอาจจะงงๆสับสนไม่แน่ใจ คือถ้าเกิดคุณสามารถเขียนออกมาได้นะ เปิ้ลแนะนำว่าคุณลองเขียนออกมาดูค่ะว่าคนแบบที่คุณต้องการมันเป็นยังไงกันแน่ พอคุณเขียนแล้วคุณมานั่งอ่านอะ คุณจะรู้ว่า เออ มันเป็นคนแบบว่าที่มันดูคอนฟลิกต์กันหรือเปล่า หรือมันย้อนแย้ง หรือว่ามันมีจริงบนโลกไหม อะไรแบบนี้เนอะ เพื่อ เพื่อให้เราเหมือนเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะ เปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่าคู่ของคุณจะมาจากพรหมลิขิตค่ะ บางคนอาจจะไปไหว้พระขอพร ขอพระพรหมแบบนี้ก็ได้นะ เพื่อขอคู่อะไรอย่างเงี้ย ก็รอค่ะ เปิ้ลเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะ คนโสดคุณจะเจอคู่ของคุณนะ เขาบอกเลยว่าให้คุณใจเย็นๆ เห็นปะ แปลว่ามันไม่ได้มาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเป็นพรหมลิขิต แล้วคุณอยากได้คนที่ใช่ เปิ้ลก็จะบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณนะ แต่ว่าคุณต้องใจเย็นๆ แล้วก็ทำตัวให้มีความสุขค่ะ ร่มรื่นในที่เนี้ย เปิ้ลคิดว่าคุณควรจะแบบว่าทำตัวแบบมีน้ำใจน่ารักแบบช่วยเหลือคนอื่น คือเวลาเราเหมือนออกไปช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือสังคม คุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณก็จะมีความสุขมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบ อยู่เฉยๆแล้วก็แบบมองทุกอย่างแบบ negative คือการที่คุณออกไปช่วยเหลือนะคุณไปช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นการบริจาคในที่เนี้ยหมายถึงไอ้แบ่งปันเนี่ยคุณช่วยเหลือสังคมโดยการแบบ บริจาคเงินก็ได้ออกไปช่วยแรงก็ได้รับฟังก็ได้แบบช่วยด้วยความสามารถของคุณใดๆก็ได้พอคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นนะมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเนอะแล้วคุณก็รอคอยคนที่ใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรเลยนะหมายความว่าไม่ต้องไปวิ่งวุ่นไม่ต้องไปหาคือแค่คุณอยู่เฉยๆค่ะคุณทำตัวเองให้ร่มรื่นนะคือทำตัวให้มันแบบเย็นสบายมีความสุขแบบว่าไม่ได้เป็นคนร้อนรนอะไรเงี้ยชอบช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจต่อผู้อื่นอย่างเงี้ยแล้วคุณจะดีไพ่ฝังใจนะตรงข้ามกับสุขใจเลยเห็นไหมหมายความว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าที่ผ่านมาคุณมีความฝังใจใช่ไหมคือคุณจะต้องทำตัวเองให้มีความสุขค่ะให้คุณเหมือนยอมรับความจริงนะถ้าเกิดอะไรที่เป็นเรื่องเก่าในอดีตให้คุณยอมรับว่ามันผ่านไปแล้วมันเป็นบทเรียนให้คุณเรียนรู้แล้วก็หันมารักตัวเองหันมาทำตัวเองให้มีความสุขมากขึ้นพอคุณมีความสุขด้วยตัวเองมากขึ้นอ่ะคุณจะสามารถมีความรักที่ดีได้จากไพ่ที่เปิ้ลเห็นมันเหมือนกับว่าคุณอ่ะรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะสามารถ คือเรียกอะไรนะมันมีไพ่ประหม่าด้วยเห็นไหมคือคุณไม่แน่ใจว่าคุณดีพอคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยนะแต่คุณส่องกระจกคุณเห็นตัวเองเป็นคนแก่หมายความว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองมีข้อตำหนิคุณไม่ดีพอแปลว่าถ้าเกิดว่าฉันแบบชอบคนแบบนี้เขาจะมาชอบฉันหรอถ้าเกิดคุณชอบหน้าคนหน้าตาดีหรือคนมีเสน่ห์คนที่แบบว่าคนในสังคมต้องการอะไรแบบนี้มากๆใช่ไหมคุณก็มักจะกลัวแล้วหลอนฝังใจอะว่าเฮ้ยเขาจะชอบเราหรอหรือเขาจะต้องไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าสิ่งหนึ่งนะที่เป็นเหตุแบบนั้นนะคือโอเคอันที่หนึ่งคุณเคยผ่านเรื่องราวผิดหวังมาอันที่สองคือคุณต้องถามตัวเองว่าเป็นเพราะว่าคุณอะ ไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมว่าคุณมีดีถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรามีดีมากพอคุณจะไม่ไปกังวลหรอกว่าเขาจะไม่รักคุณหรือว่าเขาจะไม่ชอบคุณเพราะว่าเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเราเป็นของดีใช่ไหมแปลว่าใครๆก็ต้องอยากได้ของดีเราเป็น rare item นะใครๆก็ต้องชอบอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณทำตัวเองให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น หันมาทำความสุขให้ตัวเองแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ทำตัวเองให้ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ใจเย็นๆค่ะไม่ต้องใจร้อนบางทีอ่ะบางทีว่าที่ผ่านมาความรักของคุณที่มันมีการพังไปหรืออะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าเราอ่ะเหมือนเราแบบพอเราเอ๊ะอะอะไรก็ตามที่เรามีความเอ๊ะปุ๊บนะเราก็จะหาเรื่องทะเลาะหรือมันก็แบบว่าไม่ได้ละเขาต้องคุยกับคนอื่นแน่เลยงั้นฉันชิงเลิกก่อนหรือใดๆก็ตามอะไรแบบเนี้ยคือเขาอยากให้คุณใจเย็นๆคือถ้ามันมีความรักใหม่เข้ามาขอให้คุณหนึ่งมั่นใจในตัวเองทำตัวเองให้มีความสุขรักตัวเองมากๆแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะเสน่ห์ของคุณจากการที่คุณรักตัวเองมั่นใจในตัวเองมีความสุขจะดึงดูดคนเข้ามาและก็จะเข้ามาแบบอย่างช้าๆนะเพราะว่าพรหมลิขิตนำพาและขอให้คุณใจเย็นค่ะความสัมพันธ์มันจำเป็นจะต้องแบบ มีความยืดหยุ่นเนาะไม่ใช่ตึงจนเกินไปอะไรที่มันแบบว่าตึงจนเกินไปมันก็จะทำให้ความรักมันมีปัญหาได้ ทางสามแพร่งขึ้นมานะ มันก็เหมือนกับที่เมื่อบอกอะว่าเราต้องเหมือนเขาเลยนะ ให้เราหาตัวเองให้เจอก่อนว่าจริงๆแล้วเราต้องการมีแฟนหรือไม่มีแฟนทางสามแพร่งมันเหมือนการตัดสินปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ผ่านมาเราอาจจะไปเจอความรักที่เป็นเป็นทางเลือกตัวเลือก หรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาแล้วทำให้เราจบกันไปแบบไม่ดีเนาะตอนนี้มาเริ่มต้นใหม่มั่นใจตัวเองรักตัวเองก็แปลว่าเราต้องกลับมาบอกตัวเองว่าเราอยากมีไหมถ้าเราอยากมีเราต้องมั่นใจในตัวเอง เราจะไม่เป็นตัวเลือก เราจะแบบชัดเจนตัดสินใจแน่แน่แล้วเมื่อคุณรักตัวเองมากพอนะเปิ้ลก็จะบอกเลยค่ะว่าคนโสดนะจากไพ่สุขีที่บอกอะพรหมลิขิตจะนำพาคนมาให้คุณขอให้คุณอย่าประมาทอย่าประมาทขอให้คุณมั่นใจในตัวเองทำตัวเองมีความสุขช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ใจเย็นๆค่ะรอคอยเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณจะเจอคนคนนั้นอย่างแน่นอนนะคะโอเคอันนี้จบไปแล้วสำหรับคนโสดนะต่อไปเราไปดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างค่ะ เปิดไพ่เรียบร้อยค่ะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเรามาดูกันก่อนค่ะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้นเป็นยังไงบ้างเนอะแล้วค่อยมาฟังคำแนะนำนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนะมีไพ่สุขใจค่ะ นางฟ้าบริวารช่วยเหลือนะเร่งรีบลางสังหรณ์และใต้สำรับเป็นรอคอยนะชัดเจนว่าคุณรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์เนอะคือบางคนแบบเขาเรียกนะคุณน่าจะเจอคนที่คุณชอบมากๆค่ะเพราะไพ่สุขใจออกมาบอกว่าคุณแบบชอบคนคนนี้มากนะคนที่คุณดิวอยู่ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนนะคือคลิปของเปิ้ลนะไม่ได้ระบุว่าคุณจะต้องเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเพศไหนก็ตาม แอล จี บี ที คิว ก็ดูได้นะคือความสัมพันธ์เนี้ยคือคุณรอคอยการพัฒนาคุณอาจจะมีความใจร้อนเร่งรีบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะแต่ว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่ามันจะพัฒนาได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันพัฒนาได้มันควรจะพัฒนาได้แล้วหรือเปล่าหรือว่าทำไมมันถึงพัฒนาไม่ได้ตอนนี้คุณอาจจะมีความระวังระแวงอยู่เห็นไหมมันมีเนี่ยกระจกตกลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็แบบเอ้ยหรือว่ามันมีลางอะไรบางอย่างที่บอกว่าเขามีอะไรหรือเปล่าทำให้คุณแบบไม่แน่ใจอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าความรักเนี่ยเป็นความรักที่คุณมีความสุขนะคุณชอบคนคนนี้มากแล้วก็คุณก็แบบเนี่ยพอเป็นสุขใจแล้วก็นางฟ้าแปลว่า มันเป็นความรักที่ทำให้คุณเหมือนแบบดูดีขึ้นสดใสนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าคุณก็อยากจะเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์ไงแต่ว่ามันก็มีเรื่องตังหงิดตังหงิดให้คุณรู้สึกว่าทำไมมันพัฒนาไม่ได้มันเป็นจังหวะเวลาที่แบบ เหนื่อยๆก็ได้นะคุณอะอยากพัฒนาแต่ว่าสถานการณ์มันเหนื่อยๆ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ พบเจอกันจากที่ทำงานก็ได้นะคะมีบริวารช่วยเหลือแปลว่าเป็นคนในวงการในวงแวดวงที่คนรู้จักก็ได้นะอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรือว่าเจอกันในที่ทำงานคือคุณอยู่ในสังคมที่แบบว่ามีคนรู้จักอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วความรักอันเนี้ยอาจจะเป็นบริวารช่วยเหลือเหมือนมีตรงกลางอะแนะนำให้คุณมารู้จักกันนึกออกปะคืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้คุณรู้จักกันหรือว่าเจอกันในที่ทำงานแล้วก็แบบว่าเหมือนมีคนแนะนำช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะหรือว่าบริวารช่วยเหลืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันก็ได้เปิ้ลคิดว่ามันมีตรงกลางอ่ะมีสื่อตรงกลางในการที่ทำให้คุณสองคนมารู้จักกันแบบนี้เนาะแล้วคุณก็รู้สึกแบบชอบมากเนาะแต่ความสัมพันธ์นี้เปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาอะไรมากนะตอนนี้นะคืออันที่หนึ่งเลยสิ่งที่เปิ้ลเห็นคือคุณมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้แต่ว่ายังต้องรอคอยการพัฒนายังพัฒนาไม่ได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์มันมันเร็วกว่านี้มันพัฒนาคืบหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันพัฒนาไม่ได้คุณก็เลยเริ่มไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงพัฒนาไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงคุณถึงจะสมหวังในความรักครั้งนี้เนาะทำยังไงถึงจะพัฒนาได้หรือว่าทำยังไงให้ความรักของคุณมันแบบ สดใสไฉไลอะไรแบบนี้เนอะอ่ะเรามาดูกันค่ะคำแนะนำจากไพ่นะขึ้นมาว่าปะทะการเดินทางนะอิสรภาพนะคะประสบความสำเร็จทุกอย่างดีขึ้นแล้วใต้สำรับแปลว่าเปิดใจสถานการณ์ของคุณตอนนี้นะจากไพ่ที่เปิ้ลเห็นนะมันแปลว่าคิดว่าคุณจำเป็นจะต้องมีการเหมือนพบเจอเพื่อสานสัมพันธ์นะปะทะกับการเดินทางไปคิดว่ามันจำเป็นจะต้องมีการพบเจอกันหลายๆคนอะคุยผ่านแอปพลิเคชันเจอกันผ่านออนไลน์ใดๆก็ตามนะมันอาจจะยังไม่ได้เจอกันสักทีสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้คือหนึ่งคุณต้องเจอกันให้ได้ก่อนนะใครที่คุยผ่านแอปยังไม่เคยเจอกันเลยเป็นแบบยังไม่เคยเดทกันเลยแบบเดทแบบตัวเป็นๆเนาะจำเป็นมากค่ะที่ความสัมพันธ์ของคุณจะคืบหน้าได้ก็ต่อเมื่อมันมีการพบเจอกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนัดกับเขาแล้วมันมีการออกมาเจอกันนะเป็นคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาได้เพราะมันทุกอย่างมันจะดีขึ้นเห็นปะมันเจอกันแล้วมันจะดีมันจะประสบความสำเร็จมันจะพัฒนาได้ขอแค่คุณเปิดใจหลายๆคนคือแบบเจอออนไลน์แล้วก็ไม่กล้าไปเจอตัวนึกออกไหมมันก็ไม่สามารถพัฒนาได้นะถ้าคุณชอบกันมากๆเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหลังจากคุยกันพักหนึ่งจำเป็นจะต้องมาเจอกันได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วก็เปิดใจเรียนรู้มันจะดีนะมันก็จะเป็นการปลดโซ่ตรวนค่ะว่าเอ้ยไม่ได้เจอกันก็จะมีการพัฒนาได้เพราะฉะนั้นคนที่เจอกันทางแอปนะยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยแนะนำว่าจำเป็นต้องเจอตัวกันแล้วมันจะมีการพัฒนาใครที่แบบว่าไม่ได้เจอกันมานานอ่าห่างหายกันไปคุยผ่านออนไลน์ใดๆก็ตามเนื่องจากว่าอาจจะเป็นรักทางไกลเนาะหรือว่าอาจจะแบบด้วยโควิดด้วยอะไรแล้วแบบไม่ค่อยได้เจอกันชอบใช้เวลาส่วนใหญ่ผ่านผ่านทางแบบผ่านทางแชทหรือผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฟังจากคนอื่นหรือใดๆก็ตามไม่ได้เจอกันสักที ต้องมาเจอกันความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นแล้วก็สมหวังได้คือมันจะต้องมีการพบเจอกันเนี่ยมันเป็นการเดินทางการปะทะแปลว่ามันจำเป็นต้องเจอกันเห็นไหมสองคนนี้มันต้องเจอกันเจอกันเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแล้วมันถึงจะสามารถเรียนรู้พัฒนาได้ ไอการปะทะเนี่ยป้าไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีการปรับจูนเนี่ยการหันหัวเข้าชนกันอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามีอะไรก็จะต้อง discuss การปรับจูนเข้าหากันมันมันไม่ใช่ smooth หรอกมันจำเป็นจะต้องมีการปรับจูนกันมันต้องมีเรื่องที่แบบเข้ากันไม่ได้แต่ว่าพอมันปรับตัวเข้ากันได้มากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีการเดินทางของความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาไปได้เรื่อยๆแล้วก็มันก็จะดีในที่สุดแต่ว่าคุณต้องเปิดใจคือคุณต้องยอมรับในข้อเสียของเขาถ้าความสัมพันธ์จะพัฒนาได้คือตอนแรกคุณอาจจะชอบเขา แบบนึงแต่พอมาเรียนรู้ทำความรู้จักมันจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อคุณยอมรับข้อเสียของกันและกันได้นึกออกปะคือถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาคุณชอบมากเลยคุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณใจฟูมากเลยแต่ว่าเราก็ต้องหันมาดูค่ะว่าคืออย่าแบบอย่าแบบพยายามแบบ หลับตาแบบมองไม่เห็นนะคุณต้องเปิดใจรับฟังแล้วก็ดูค่ะว่าข้อเสียของเขาคืออะไรข้อดีของเขาคืออะไรเราจะสามารถสานสัมพันธ์กับเขาได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยเปิดใจให้กว้างนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจแล้วคุณพูดคุยแล้วมันสามารถสานสัมพันธ์กันได้ คุณก็จะพัฒนาได้บอกเลยนะกองเนี้ยเท่าที่เปิ้ลดูนะคือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะพัฒนาได้แน่ๆนะแต่ว่ามันต้องเจอกันต้องมีการพบปะกันไม่ใช่แบบว่าคือถ้ามันไม่มีการพัฒนาในเรื่องของการมาเจอเจอกันแล้วก็เรียนรู้ทำความรู้จักกันอ่ะมันจะไม่สามารถพัฒนาได้เนาะมันก็จะไม่ต้องเปิดใจคือไม่ต้องแอป เป็นตัวของตัวเองแล้วก็รับรับรับฟังเขาด้วยว่าเขามีข้อดีข้อเสียอะไรแล้วดูซิว่ามันเหมาะสมกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อย่าไปหึงหวงอย่าไปยึดติดอะไรกับเขามากอย่าไปแบบไปคอยสอดส่งอะไรเขามากมายอิสระเป็นเรื่องจำเป็นค่ะถ้าเกิดว่าเราจะรักกันนะแล้วด้วยความว่าเราเป็นคนคุยเนอะแบบปล่อยชิลๆค่ะปล่อยอิสระให้เขามีความสุขพอเขาได้รับอิสรภาพเราไม่ไปกดดันอะไรเขาเยอะนะพอคุยกันแล้วมันเข้ากันได้มันมีความรู้สึกดีทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จมันจะดีขึ้นแล้วก็เปิดใจเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยเพราะฉะนั้นยินดีด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เริ่มต้นความรักทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ขอให้คุณสมหวังในความรักได้พัฒนาคราวหน้าเรามาเจอกันก็อาจจะแบบว่าเปลี่ยน position เนอะจากการที่เป็นแค่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นคนรักแล้วก็ได้นะคะขอให้คุณสมหวังค่ะโอเคจบแล้วนะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไปดูกันต่อกับคนมีคู่ค่ะ เปิดไพ่ไปเรียบร้อยสำหรับคนมีคู่นะอ่ะเรามาดูกันค่ะแถวแรกนะเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงเนาะแล้วแถวที่สองคือมาดูว่าทำยังไงให้ความรักของคุณกลับมาสดใสซาบซ่าชื่นมื่นกันนะคนมีคู่คือจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะแต่คนอื่นเขารับรู้ว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะเริ่มต้นที่สถานการณ์ก่อนเนาะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะได้รับหมดเรี่ยวแรงนะแล้วก็กระทบความรู้สึกนะเทวดาค่ะใจเย็นแล้วใต้สำรับเป็นแบ่งปันเปิ้ลคิดว่านะคนที่มาดูส่วนใหญ่ที่เป็นคนมีคู่คุณน่าจะแบบมีเรื่องให้ไม่ได้ดั่งใจค่ะมันมีเรื่องกระทบความรู้สึกจิตใจคุณใช่ไหมคือคนมีคู่ก็ต้องยอมรับนะว่าการที่เราแบบคบกันมาเนี่ยมันก็ต้องมีการที่แบบลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งอะไรกันบ้างมันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้กระทบความรู้สึกทำให้คุณเสียใจทำให้คุณนอยทำอะไรเงี้ยให้คุณรู้สึกแย่ได้เนาะมีไพ่หมดเรี่ยวแรงคือบางทีก็อาจจะเหนื่อยล้ากับการทะเลาะเบาะแว้งความสัมพันธ์ของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะทำให้คุณเหนื่อยเนาะ แต่ขอให้คุณใจเย็นคือตอนนี้เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะแบบพยายามนับหนึ่งถึงพันอยู่นับแบบนั่งอยู่กับตัวเองว่าเออจะทำยังไงดีคือหลายๆคนเนี่ยก็พยายามพยายามจะคิดในมุมมองที่ดีๆของเขาเนอะพยายามคิดถึงในเรื่องราวดีๆเพื่อแบบว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้เพราะว่าเปิ้ลเห็นว่ามีเทวดาเนี่ยเป็นเทวดาตัวน้อยเนอะหลายๆคนอาจจะแบบว่ามีลูกอะไรอย่างนี้แล้วแล้วเราก็อยากจะแบบ รักษาความสัมพันธ์ของเราให้มันไปต่อได้มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยในใจคุณน่ะก็ยังอยากแบบ ยังอยากจะไปต่อความสัมพันธ์เพราะใต้สำรับเป็นแบ่งปันนะเปิ้ลคิดว่าคุณก็ยังรู้สึกแบบ ยังรู้สึกดียังรู้สึกรักยังอยากรู้สึกจะแบบอยาก take care ดูแลอยากไปต่อกับครอบครัวอยากให้ทุกอย่างมันดีแต่ว่าโอเคเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยจังเลยกับความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดมันมีอุปสรรคปัญหาทำมีเรื่องให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกเยอะอะไรแบบนี้นะณตอนนี้นะคุณอาจจะนอยอาจจะแบบคิดอะไรแบบไม่ออกอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าอยากรักษาความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่า แล้วไพ่สุขีเนาะอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วก็สามารถไปต่อกับความรักความสัมพันธ์กับคู่ครองของคุณคนนี้ได้นะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะประสบการณ์ที่ดีนะเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะรวมพลังห่วงใยผัดวันประกันพรุ่งนะคะแล้วก็ ประทะตลกมากเลยทั้งสามสถานะนะมีไพ่ปะทะขึ้นมาหมดเลยเปิ้ลคิดว่าทุกคนที่มาดูอ่ะก็คงจะต้องมีปัญหาเรื่องความรักแหละมันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการชนกันหรือใดๆก็ตามแล้วทำให้มันเหมือนแบบ มีปัญหาเนอะเพราะว่าถ้ามีปัญหาเราคงไม่อยากมาดูดวงหรืออยากได้คำแนะนำจากไพ่อะไรแบบนี้เนอะก็ต้องบอกว่าให้ใจเย็นๆค่ะตอนนี้นะมันเหมือนกับว่าเปิ้ลคิดว่านะคุณในใจคุณอาจจะอยากพูดคุยอยากจะแบบเคลียร์ชนแบบว่าให้มันจบๆไปเลยว่าจะเอายังไงดีแต่ว่าเราก็อาจจะเลือกที่จะแบบยังไม่กล้านึกออกมาซึ่งดีแล้วนะเพราะว่าไพ่ผัดวันประกันพรุ่งขึ้นมากับตรงใจเย็นนะก็ต้องบอกว่าการที่คุณเหมือนแบบไม่ ไม่แบบปะทะไปเลยไม่ชนไปเลยทั้งที่ในใจแบบอยากจะชนสุดฤทธิ์นะอยากจะเคลียร์อยากจะอะไรเงี้ยก็ดีแล้วเพราะว่าคุณรู้ว่าการที่คุณแบบว่าชนไปเลยหรือเคลียร์ไปเลยหรือทะเลาะกันไปเลยมันอาจจะทำให้มีปัญหาอุปสรรคมากขึ้นก็ได้คุณเลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆก่อนแล้วก็แบบยัง ยังไม่ทำอะไรยังแบบดูสถานการณ์หรือใดๆก็ตามซึ่งก็ดีนะแต่ว่าการที่คุณดูสถานการณ์ภายนอกมันดีตรงที่ว่าคุณไม่ทะเลาะกันแต่ว่าภายในใจคุณอาจจะนอยอาจจะรู้สึกแย่ว่า เฮ้ยมันก็ไม่ได้ถูกแก้ปัญหาถูกปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือเปิ้ลคิดว่านะมันจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันค่ะทั้งรวมพลังทั้งปะทะนะแล้วก็ทั้งห่วงใยนะมันเหมือนกับว่าเราจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันนะคือการทะเลาะเบาะแว้งกันให้เรามองในมุมบวกว่าอย่างที่เปิ้ลบอกคนเป็นคู่กันนะมันเป็นลิ้นกับฟันอยู่แล้วมันมีเรื่องต้องทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอยู่แล้วเนอะแล้วมันอาจจะกระทบกระทั่งความรู้สึกกันบ้างแต่คุณอาจจะไม่บอกให้เขารู้ไง มันจำเป็นที่คุณต้องบอกแต่ว่าไม่ใช่การปะทะนะแต่เหมือนกับว่าบอกแสดงความอ่อนโยนอะคำว่าห่วงใยเนี่ยเวลาคำพูดอะแทนที่เราจะคุยกับเขาโดยการที่เราใช้วิธีการประชดประชันหรือพูดในเชิงแบบไม่ดีหรือพูดแบบพูดไม่ตรงกับใจหลายๆคนเป็นนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะในใจรักแต่ก็จะพูดออกไปในเชิงแบบว่าฟาดฟันนึกออกปะทั้งที่เราไม่ยอมพูดให้มันตรงตามใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่แนะนำคือขอให้คุณแสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้เขารู้ว่าเรายังรักอยู่นะรวมถึงดูแลพัดวีลูกของเราอะถ้าครอบครัวของเรามีลูกน้อยมีอะไรอย่างนี้เนาะ การที่คุณทำหน้าที่ของคุณค่ะสมมติถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะคุณดูแลลูกของคุณเป็นอย่างดีนู่นนี่นั่นมันคือเหมือนเอาเวลาไปโฟกัสที่ลูกแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณครอบครัวของมันโอเคนะนึกออกปะคือพอคุณรักลูกอะมันก็ต้องเชื่อมันก็จะบอกเลยว่าเขาก็จะไม่ไปไหนหรอกเขาก็จะรู้ว่าคุณอะทำหน้าที่ของคุณได้ดีนะแล้วคุณก็จำเป็นต้องพูดคุยกันค่ะว่าไม่ใช่แบบหาเรื่องทะเลาะแต่ต้องเป็นการพูดคุยเพื่อหาทางออกของปัญหานะแล้วมันจะได้ดีขึ้นเพราะบางทีอ่ะการที่เขาทำร้ายคุณโดยคำพูดหรือใดๆก็ตามเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่บอกนะการบอกคุณคือบอกด้วยเหตุด้วยผลนะไม่ใช่บอกด้วยการประชดประชันเพราะพอการประชดประชันมันจะบอกเลยนะว่าเขาก็จะไม่ฟังเขาจะไม่สนใจแล้วเขาก็จะไม่แก้ด้วยเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเขาคิดว่าคุณใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ดีในการที่เราจะทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าการทะเลาะกันเคยได้ยินใช่ไหม พอทะเลาะกันแล้วมันทำให้เรารักกันมากขึ้น แต่ไอการที่เราจะรักกันมากขึ้นอ่ะ มันก็หมายถึงว่าเราจะต้องรู้ว่าจะแก้ปัญหานั้นยังไง ถูกปะ เราถึงจะสามารถดีขึ้นได้ เอาเหมือนแบบ เฮ้ย เราไม่เคยรู้ด้านมืดของเขาเลยว่าเขาเป็นคนแบบนี้ โอเค เราเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้ ก็ต้องคุยกันว่าเราจะปรับจูนยังไง หรือว่าพอเขาทำให้คุณเสียความรู้สึก อ่ะ มันมีบางคำพูดที่เขาพูดแล้วคุณไม่ชอบ พอคุณบอกไปเขาจะได้รู้ว่าโอเค คุณไม่ได้ชอบให้เขาพูดแบบนี้ หรือไม่ชอบให้เขาทำตัวแบบนี้ เขาก็จะได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องพูดคุยกันนะ แต่ว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาบอกว่ามันอาจจะต้องดูค่ะว่าเขาเป็นคนยังไง เป็นเชื่อว่าคุณเป็นคู่ของเขา คุณรู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง เขารู้ว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไง เพราะฉะนั้นแต่ละคนใช้วิธีไม่เหมือนกันเนาะ เปิ้ลไม่สามารถแนะนำได้ จากไพ่ก็บอกว่าคุณต้องรู้ว่าคนของคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหน และต้องใช้วิธียังไง แต่ที่แน่ๆคือควรจะใช้ความอ่อนโยน ไม่ควรจะปะทะกันทันทีเมื่อมีอารมณ์ ควรจะเหมือนแบบแสดงออกหรือใช้วาจาที่แบบว่าเป็นความแบบในเชิงห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะ แล้วคุณอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ความคิดเนาะ ไพ่รวมพลังหมายความว่าเราต้องรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วเราก็ต้องใช้สติปัญญาในการพูด แล้วก็ใช้วาทศิลป์ในการพูด นึกออกปะ ไม่ใช่แบบว่าพูดออกไปตรงๆ หรือพูดออกไปแบบที่ไม่ดี หรือว่าประชดประชัน คือถ้าเกิดคุณทะเลาะแบบ ประชดประชันออกไปมันจะยิ่งพังเนอะ เพราะว่าเขาก็จะไม่ฟังคุณ นึกออกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคเราใช้ สติปัญญาของเราทั้งหมด ใช้การที่เรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะ แล้วก็เหมือนแบบวางแผนอะไรเรียบร้อย คุณก็สามารถพูดกับเขาดีๆได้ แล้วมันก็คิดว่ามันก็จะเป็นทางออกที่ดีได้นะ อย่าแบบ อย่าไป อย่าไป อย่าไปเขาเลยนะ อย่าไปปะทะทันทีก็แล้วกัน ดูจากทรงแล้วคือ ถ้าเกิดคุณมีคู่อะ เวลาถ้าเกิดมันมีการทะเลาะกัน หรือมันรู้สึกเสียความรู้สึกอะ อย่าพึ่ง ให้ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆ แล้วพออารมณ์มันดีขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าโอเค เราพร้อมละที่จะใช้เหตุผล แล้วค่อยคุย อย่าคุยทันที เพราะมันอาจจะเป็นการแตกหักซะมากกว่า อันนี้คือคำแนะนำนะ แต่โดยรวมมันก็จะบอกว่าคนมีคู่คุณก็ ยังไปต่อแหละ เพราะคุณก็ยังอยาก ยังอยากแชร์ความสุขกับเขา ยังอยากแชร์ความทุกข์กับเขา ยังแบบเป็นครอบครัวกับเขา ยังอยากไปต่อ เพราะฉะนั้นขอให้คุณ ใจเย็นๆ ใช้เหตุผลใช้ความคิดว่าคุณรู้อยู่แล้วนะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคนของคุณเป็นคนแบบไหน คือหลายๆคนมาดูดวงมันจะบอกเลยว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าแฟนคุณเป็นยังไง แต่คุณก็ต้องมาปรึกษาหาหมอดูอีก เพราะว่า เพราะว่าคุณก็แบบคิดไม่ได้นะตอนนั้น หรือคุณก็แบบเหมือนเรามองด้านเดียวเนอะ เราไม่รู้ว่าจริงๆมันต้องทำยังไง แต่พอมาดูกับ มาสมมติบางหลายๆคนมาดูกับเปิ้ลอย่างเงี้ย แล้วก็จะรู้สึกว่าเออใช่ที่เราพูดไปก็คือนั่นแหละเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน แต่เราคิดไม่ออกว่าเราจะต้องใช้วิธีแบบไหนในการเข้าหาคนแบบที่เรารู้นึกออกปะ มันคือแค่นั้นเอง แปลว่าถ้าเรารู้ว่าเขาคนเป็นคนยังไง เรารู้ว่าเราจะทำไง อย่าใช้วิธีเอาชนะ บางทีเหมือนรู้แหละว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ย แต่ฉันจะแบบ ก็ฉันจะกวนเขา มันก็ยิ่งพังนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำค่ะว่าคุณมีสติปัญญามากพอที่คุณจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ใช้ความอ่อนโยน ใช้ความห่วงใย อย่าประทะในทันทีนะ แล้วการทะเลาะเบาะแว้งของคุณ มองในแง่ดี มันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ทำให้คุณรักกันมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้คนมีคู่นะ ขอให้ความรักของคุณกลับมาสดใสชื่นมื่นนะคะ ขอให้คุณมีความสุขค่ะ แล้วก็อย่าง อย่างที่บอกเนอะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ คำแนะนำในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากให้ทำต่อในเดือนถัดไปก็ช่วยคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ให้มีคนมาดูกันเยอะๆเนอะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ